สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูต้มไส้อ่อนหมูนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นต้มไส้อ่อนหมูกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดเลยนะคะ วันนี้เรามีไส้อ่อนหมูสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นไส้อ่อนหมูนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตะไคร้ใบมะกรูด เกลือ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย น้ำปลา ข้าวคั่ว ผักชีใบเลื่อย หอมแดง แล้วก็พริกป่นนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาล้างไส้หมูกันก่อนนะคะ อันนี้เราเลือกส่วนที่เป็นไส้อ่อนไส้ไม่ขมแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะจิ้มดูตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไส้ขมก็ด้านในก็จะออกมาเป็นสีเหลืองๆนะคะเราก็จะล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างไส้อ่อนหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาดแล้วนะคะ วิธีดูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนะคะ ว่าไส้อ่อนของเราขมไหมนะคะ เราก็แค่จิ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็บีบดูด้านในนะคะ ถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่ขมนะคะ ส่วนตรงไหนที่ออกมาเป็นสีเหลืองๆนะคะ ไส้ก็จะขมหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูพวงนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าออกเหลืองแบบนี้ก็จะขมนะคะ เราก็จะแยกออกนะคะ แบบนี้ถือว่าไม่ขมนะคะ ใช้ได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราล้างไส้หมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ จากนั้นก็ใส่ไส้อ่อนหมูของเราลงไปเลยนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เราโรไส้อ่อนสุกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มโรนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ข้าวคั่วไปแล้วหอมมากๆเลยนะคะ น้ำจิ้มของเราข้นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ พอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หอมแดงซอย แล้วก็ผักชีใบเลื่อยลงไปค่ะ ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ที่เราจะใช้ เสิร์ฟคู่กับไส้อ่อนหมูของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้ไส้หมูของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ ไส้หมูสวยๆเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาหั่นนะคะ ค่ะสำหรับเมนูต้มไส้อ่อนกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ